Kalau naik.
เปิดมันด้วยที่หน้า
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Dan mengharam bahawa kamu kata atas Allah Ta'ala barang yang kamu tidak ketahui daripada mahram yang halal dan agasnya dan lainnya. อันนี้นั้น เราไปเกี่ยวพันกันด้วยกุลอินนามะฮารามะร็อบบิยัลฟาวาฮิชะมาซะฮะระมินฮา วะมาบะตัน เจ้าจงกล่าวถึงมุฮัมมัดแต่จริง นะได้ห้ามและท่านของเจ้านั้น กับทั้งหมดความชั่ว บาปใหญ่ นะ เช่นซีนาและวาด นะ และมาซียัต นะท่านของเจ้าได้ห้าม และซอลิมมนุษย์ โดยที่ไม่ถูกต้อง นะ Dan mengharam bahawa kamu syirik dengan Allah Ta'ala. และ Allah Ta'ala เจ้าจึงกล่าวถึงมุฮัมมัด แต่จริง Allah Ta'ala ได้ฮารามได้ห้าม bahawa kamu syirik dengan Allah Ta'ala ในการที่พวกเจ้าชิริกกับ Allah Ta'ala akan semua barang sesuatu yang tidak turun Allah คือไปกราบไหว้สิ่ง สิ่งไหนก็ไม่ว่า yang tidak turun Allah dengannya dengan barang itu akan hujah. อัลลอฮฺตะอาลาห้ามไปกราบไหว้สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ลงสิ่งนั้นนั้น akan hujah กับหลักฐาน คือตารางงาน อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ลงความกระจ่างแจ้งsuruh semuanya ใช้ให้กราบไหว้ อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ใช้ให้กราบไหว้ที่สิ่งนั้นนั้น นะ อัลลอฮฺตะอาลาห้าม นะในการที่พวกเจ้าชิริกกับอัลลอฮ์ ชิริกกับอัลลอฮ์นั้นโดยไปกราบไหว้สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ใช้ให้กราบไหว้ อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ลงความกระจ่างแจ้งจ่ายให้กราบไหว้ ในและ seperti Baitillah di Makkah เช่น Baitillah ที่มักกะฮ์ อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ใช้ให้ไปกราบไหว้บัยตุลลอฮ์ ใครจะไปกราบไหว้ล่ะ กราบไหว้อัลลอฮ์นั่นแหละ ใช่กราบไหว้บัยตุลลอฮ์ กราบไหว้อัลลอฮ์ แต่menghadap คือพันไปทางบัยตุลลอฮ์ ไม่ใช่ว่ากราบไหว้บัยตุลลอฮ์ไม่ใช่อ๋อ ไปได้ละมักกะฮ์น่ะไปไหว้บัยตุลลอฮ์เลยอ๋อไม่ใช่ Menghadap ke Baitullah แต่กราบไหว้กราบไหว้อัลลอฮ์ Nah. Maka semuanya itu semua Allah. ดังนั้นคือถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาใช้นะ การกราบไหว้อัลลอฮ์กราบไหว้พระอัลลอฮ์ก็ตามกราบไหว้อัลลอฮ์เนี่ยถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาใช้ Kerana junjung suruh Allah แปลว่าเรา เทิดทูนในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาใช้เราทำตามสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาใช้ นี่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้ใช้ที่ อัลลอฮ์ตะอาลาใช้กราบไหว้พระองค์ดอกไม่ได้ใช้กราบไหว้สิ่งอื่น นะ วะอันตะกูลูอะลัลลอฮิมาลาตะละมูน Dan mengharam bahawa kamu kata atas Allah Ta'ala barang yang kamu tidak ketahui. Dan Allah Ta'ala ห้ามในการที่พวกเจ้าไปพูดไปแรงบนอัลลอฮ์ตะอาลา ในสิ่งที่พวกเจ้าไม่ได้รู้ นะ daripada haram yang halal จากไปฮารามสิ่งที่ฮาลาลอัลลอฮ์ตะอาลา ห้ามแรงนั่น นะไปฮารามสิ่งที่ฮาลาลdan angkasnya และตรงกันข้ามไปฮาลาลสิ่งที่ฮาราม อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามนั่นไปแรงขนาดนั้นไปฮารามสิ่งที่ฮาลาลไปฮาลาลสิ่งที่ฮารามนะ แต่ lainnya แหละก็อื่นจากนั้น สิ่งที่ ทำให้เกิดความเดือดร้อน นะก็อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามมากัน แล้วก็สิ่งที่เราไม่รู้ ไม่ต้องไปแรงไม่ต้องไปจะพูดไม่ต้องไปเจอหุกุม ไปฮารามสิ่งที่ฮาลาลไม่ได้ ไปฮาลาลสิ่งที่ฮารามไม่ได้ นะ แต่สิ่งที่เขาถามว่า หมูฮารามหรือฮาลาล เฉพาะตัวของหมูเนี่ยฮารามหรือฮาลาลเขาถาม ไม่ตอบเลย ตอบเลยท่านเขาถามว่าหมูตัวของหมูเนี่ยฮารามหรือฮาลาลตอบเลย ตอบเลยสิ
ฮารามหมู
ฮารามเนาะ
เออ
หมูฮารามเนาะ
นั่น
ยังว่าเรา
หมู
หมูฮารามเนาะ
นั่น หมูฮาราม ไม่ใช่เรา
ยังว่าฮารามเรา
ไม่ฮารามหมูนั่น
เรา เวลาเราไปกินกันหมูบาปแล้วเราไม่บาปแล้วทำว่าฮาราม
เราเลยบาป
นะฮารามเราขนาด
เราบาปแต่เรากินกัน
ถ้าเราบาปจะฮารามเราเลย
เออ นั่นแหละ
ถ้าว่าเราไม่บาปนั้นแสดงว่าหมูฮาราม
เออนั่น
ซึ่งนี่พวกกินเราบาปฮารามหมูหรือเราบาปฮารามเรา
ก็ไม่ห้ามมูดีกว่าห้ามเราเลยเนาะ
นั่นก็ฮุกมคอยท้าว่าหมูฮารามหรือฮาลาลนั่นแสดงว่าอะไรไงว่าเราจะฮุกมไม่ได้ที่ว่าฮารามฮาลาลอย่างเดียวนี่คือต้องเกี่ยวกับการกระทำของเรา ฮุกมของอัลลอฮ์นะ คือ การกระทำของมนุษย์ที่เกี่ยวพัน นะ อะไรล่ะ เกี่ยวพันกับการกระทำของมนุษย์ นะ ด้วยกับหมูนั่นเนาะ เราจีว่าฮาลาลหรือว่าฮารามอย่างเดียวนี้ ต้องเกี่ยวพันกับการกระทำของมนุษย์ เฉพาะตัวของหมูดอกทำไม่เกี่ยวกับมนุษย์เราจีฮุกุมไม่ได้ว่าฮารามฮาลาล ฮะแต่ว่าหมูฮารามน่ะฮารามกิน ฮารามน่ะฮารามโต เราไปโตฮารามฮารามใครฮารามเรา ไปกินฮาราม กินน่ะเกี่ยวกับเกี่ยวพันกับการกระทำของมนุษย์ คิตาบุลลอฮ์อันมุตะอัลลักุบิอัฟอาลิลมุกัลลัฟ คำของอัลลอฮ์ที่เกี่ยวพันกับการกระทำของคนมุกัลลัฟ นั่นคือฮุกุม เลยตัวของหมูทำไม่เกี่ยวพันกับการกระทำของเราเกี่ยวก็ไม่ได้ว่าฮาลาลฮาราม ฮาเลยว่าหมูฮารามหมูฮารามฮารามกิน กินในการกระทำของเรา ไปคงเกี่ยวกับกินนั่นตัวว่าฮาราม หรือฮารามโทค่ะโทคือการกระทำของเราไปเกี่ยวกับอะไรล่ะการกระทำของเราที่ฮุกุมว่าฮารามฮารามหรือฮาลาล
เมื่อเราไปทำไปวัด
ลาว
วัด นั้น ลงปลานั้น เมื่อเราไปวัด ปลานั้น ทำทำเราเนี่ย
ฮารามเราเลย <laughs> นะ
รับ ตะวันเลยนะ
นะ แต่มันก็ใส่เส้นนรกมากันแล้วอ่ะ ถึงจะอยู่ฮุกุมไม่ได้ว่ามัน ฮารามฮาลาลนี่ตัวของมันเราฮุกุมไม่ได้นั้น นะแต่ฮารามที่ว่าฮารามเราไปกราบไหว้ฮารามเราก็ระบุไปบูชามันไม่นอ
ไม้มัน
แต่มันก็ใส่นรกมากันได้ เพราะว่าเขาต้องการที่ลงโทษ มนุษย์ที่ไปไหว้มันนะ ให้ไฟลุกอยู่ที่มันถึงมากินพวกที่ไปไหว้ เขาลงโทษกันเขาลงโทษคนที่ไหว้ไม่ใช่ลงโทษมัน อาศัยมันนั่นแต่ว่าไฟกินมันนั่นทำให้คนที่ไหว้มันนั่นร้อนทำให้คนที่ไหว้มันทรมาน ก็ใส่ในรกกัน ใส่ไปลงโทษคนไหว้ นะใส่ไปลงโทษคนที่ไหว้
เนี่ยเป็นเหยื่อไฟเลยนะพนันนะ
เป็นเยื่อไฟเลย เป็นเยื่อไฟแต่มันนะแต่ก็เป็นไม้พื้น เผาคนที่ไหว้มัน นะ
Lagi saya lagi wae gue no.
นะ นั่นเลย อะไรเราที่ว่าฮารามที่ว่าฮาลาลอย่างเดียวนี่ ฮุกุมเรื่องคือคิตาบุลลอฮ์อัลมุตะอัลลักุบิอัฟอาลิลมุกัลลัฟ คำของอัลลอฮ์ที่เกี่ยวพันกับการกระทำของคนมุกัลลัฟเกี่ยวพันกับการกระทำของมนุษย์ถ้ามันอยู่แต่มันจะฮุกุมไม่ได้ก่อน ยี่ว่างัวฮาลาล ก็ไม่ได้ก่อนได้ล่ะฮาลาลเลยล่ะ อะไรกิน อะไรแตะต้องอะไรเคนั่นแหละการกินการแตะต้องการเคในการกระทำของเรา ถ้าอยู่แต่มันไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวพันกับการกระทำของเราจีฮุกไม่ได้ว่าฮาลาลฮาราม
พอตาย
เพราะอะไรล่ะ
พอตายกันแล้วมันกันเรากินได้ มั่วเลย
พอตายก็เท่าเราไปกินกับฮารามเรานั่นแหละไอ้มันมาจีว่าฮารามไม่ได้ก็เหมือนกัน ต้องเกี่ยวกันเกี่ยวพันกับแต่พอตายมันฮุกมนาจีใช่ไหมนะฮุกมนาจีพอตายฮุกมนาจีตายโดยจะไม่ใช่เลยฮุกมนาจีแต่ว่า
พอตาย กินอะไรเราละ
เราจะว่ามันฮารามดอกไม่ได้ต้องเกี่ยวพันกับว่าเราไปกินมันเราจะว่าฮาราม เราไปทุกมัน ไปทุกนาจีฮารามเราไปกินมันน่ะฮารามฮารามเรานี่สรุปแล้วบาปเรา ไม่ใช่บาปมัน แต่ว่ามาเกี่ยวพันกับการกระทำของเราก่อนตัวจีฮุกมได้ เบอร์ก็ว่าหลังขี้นี่นะฮะ ใครมังหลังขี้สะอาด โดนแม่นหลังขี้สะอาดไหม ฮะ หลังขี้สะอาดไหมโดนแม่น
ข้างล่างอาจารย์
บางหลังสะอาดเตรียมล้างได้ เราปรำสั่งให้อะไรสะอาดนี่
ให้เรา
ให้เราให้ว่านสะอาด ไม่ใช่ให้ขี้สะอาดทีล่ะ ล้างแต่ตอนนี้ก็ไม่สะอาดกินถ้าล้างสะอาดได้แล้วเอามาตองได้เอามากินได้ ล้างไม่สะอาดเดี๋ยวล้างให้สะอาดล้างสะอาดเดี๋ยววันล้างให้ว่านสะอาดล้างให้เราสะอาดไม่ใช่ล้างขี้สะอาดไม่ใช่
เขาอะไร เห็นจะยิง
นี่ล้างว่านเนาะ
หลังว่าน
ล้างขี้ตอนล้างว่าน
หลังทางมาเนาะ
ล้างที่ คือเราจะเลี้ยงไม่เล่นท่านถ้าจะเลี้ยงนั่นจริงๆนั่นพี่เราก็เรา
มันไม่ถูก
ไม่ ได้รู้ฟังคำที่เราเลี้ยงกันนั่น
ไม่กรงเว้ย
เออมันไม่กลมกันแหละมัน
ไม่กรง
เออ
ไม่กลม
นี่ที่ก็เลี้ยงไม่กรงรถปั๊ม
แต่เรา
ไปแล้วแต่รถปั๊มไปแล้วต้องมาเชื่อปิดไอ้รถปั๊มหยกเท่โลทีเดียวขึ้นฟ้าว่ะ กับปั๊มไอ้หยกขึ้นฟ้ามาจะปั๊มแล้วง่ายมันนะ แต่เท่โลขึ้นฟ้าแล้วง่ายไม่ใช่ปั๊มรถแต่โยธรรมดานี่แหละปั๊ม
เข้ากัน
แล้วพอรถปั๊ม ไม่ว่ารถปั๊มพอรถง่ายว่ารถปั๊มนี่เลยโค้งว่า
หยุดกรวด หยุดกรวดกับจับหมวกกันน็อก
เออยึดตัวนั่นแหละ
จับหมวกกัน
จับหมวกกันน็อกไอ้นี่กรอบไม่ดี
จับหมวก โค้งกันเลยโค้งอันตรายเป็นโค้งอันตราย
ไม่เห็นป้ายว่าจับหมวกกันน็อก รถตั้งรถถุงถึงกันนั้น
แล้วเราก็จับเนาะ
เออแบบว่าจับหมวกกันน็อกมา
จับหมวกก่อนแล้วลงไม่ครอบเลยแต่ก็จับหมวก
หยุดกรวด หยุดกรวดก็เหมือนกันแหละ
หยุดกวดคืออะไรบนดักอยู่เนาะ
ยึดตัวกันมันด้วย
วันไปตั้งใจแล้วก็ไม่กรวด
น่ายับได้แล้วล่ะเนาะ
ลำบาก ไม่ยอมตั้ง นะ
รถมาไงมันแหละ
รถทุ่มละไม่หันให้นายเห็นหมวกน้ำเบิกเขาจับหมวกกันน็อก
นี่มากันขอลูกสาวก็
มันเกเฉยๆไปเลย
นะ ขอลูกสาวเอาไปทำลูกอันนี้ให้เลย ถือว่าไปทำแบบเลี้ยงแบบลูกมันเนาะพอลูกสาวไปทำลูกเพื่ออะไรล่ะไปทำให้มันเกิดลูก ไปทำลูกอันนี้ให้เลยว่าถือเอาไปเลี้ยงอะเนาะ เพื่ออะไรล่ะเอาไปทำให้เกิดลูก นะ วะลิกุลิอุมมะตินอัจัล Dan bagi tiap-tiap seorang itu ajal. และสำหรับทุกๆคนนั้นมี ajal อะไรมัน ajal masa umurnya yang mati เวลาอายุของมัน นะที่มันจะตายนั่นก็เรียกว่า ajal ajal คือเวลาตายทุกๆคนมีเวลาตายที่จำกัดอยู่แล้ว ซึ่งเราสนุกอยู่นั้น
อืม
เราสนุกยังเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าถือว่าเราไม่ตายก่อน
ไม่ได้ที่
มันจะถือว่านั่นแหละ ป้าคนไปฟังไปได้ไปได้ไปมายังคนไปยังมายันอายใกล้ๆก็ไม่ว่าแล้วถือว่า นะเราไม่ตายก่อนจะถือปานนั้นเบื่อก็ว่าเราคุ้มอย่างนั้น
อืม
นะเบื่อก็ว่าเราแหละคนคุ้มมันไหนคนนั้นตายคนนี้ตาย อย่าถือเพราะว่าคนนั้นตายแล้วจะเป็นไร เรื่องตายเรื่องนึงเรื่องเจ็บเรื่องนึง นั่นที่คนฟาวตายก่อนคนเจ็บไม่ตาย
อืม
คนฟาวคนใบนี่ตายก่อน นะ فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون Maka apabila datang ajal mereka itu หมายถึงว่าได้ถึงมา ajal ของพวกนั้นคือเวลาตายของพวกนั้นเวลาตายของมนุษย์ถึงมา tiada takhir mereka itu พวกเขาจะไม่ล่าช้า satu saat หนึ่งเวลา จะล่าช้าสักนาทีก็ไม่ dan tiada terdahulu mereka itu และพวกเขาจะตายก่อนเวลาตายก็ไม่ กูตายแล้วเนาะ ง่ายถึงเวลาตายกูยิง ยิงตัวเองนั่นเวลาตายแล้ว เวลาที่มันยิงตัวเองนั่นแหละเวลามันตายแล้วทำไมปานนั้นมันไม่ยิง <laughs> Arti tiada boleh dahulu dan tiada takhir คือจะตกก่อนไม่ได้และตกหลังไม่ได้แต่เวลาที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนด Sebentar pun สักเดียวก็ไม่ได้ Hanya แท้จริง apabila sampai ajal หมายถึงว่าได้ถึงเวลาตาย mati ตายอยู่แล้ว นะ ถึงเราเนี่ยอายุ คนที่
อืมเดี๋ยว
อายุ63ขึ้นไปนี่ นั่นก็เรียกคนชานตาย แล้วเส้นท่านจ้านตายจบไหม
จบ
ดี จ้านตายแสดงว่าไม่ตายที่
นั่นแหละ
ถ้าไม่ใช่จ้านตายตายซะแล้ว เพื่อนเขา ตายกันมาแล้ว นะอย่างเรื่องเราเลยเราคนจ้านตาย
นั่น
นะ อันนี้แหละระวัง คือหมายความว่า ในทุกเสี้ยววินาทีเราต้องคิดเสมอว่า เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ เราต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ ดาลีอาลามัต นั่นก็คือเพื่อนเขารุ่นพ่อเราไม่ใกล้แล้ว รุ่นเรากำลัง แซงคิวกันอยู่ ถ้าไปโรงพยาบาลก็จะชิงเตียงกันอยู่ น่ะชิงเตียงชิงสายยางกันอยู่ ชิงเครื่องหายใจกันอยู่ นะ พวกที่อยู่บ้านก็จะชิงเจ็บกันอยู่ นะเดี๋ยวมึงเจ็บพุงเดี๋ยวมึงเจ็บตาเดี๋ยวมึงเจ็บฟันเดี๋ยว ไม่รู้อะไรต่ออะไรจะเจ็บ นั่นคือเขาส่ง ก็ให้ไปเลี้ยงไง <coughs> ตาบอลเล่นบอลก็ให้ไปเลี้ยงไง ไปเจเขาเจมาให้อยู่เล่นอยู่เล่น นะเขาเตือนแหละนี่เราก็มากันแล้วก็ให้ไปเลี้ยงมาเลยลางคนก็ให้มานัดเลยแต่ไม่รู้สึกที่ว่ากูได้ไปเลี้ยงนัดไม่รู้สึกที่ ก็ทอดฟันเปลือกเรื่องเลยยังปากคลอยังไม่รู้สึกที่ว่ากูหายไปเรื่องหายไปเรื่องมาเลย ตราบใดที่เขาหายไปแดงแสดงว่าเราไม่มีโอกาสที่จะมาเล่นในสนามของอัลลอฮ์เลย เราไม่มีโอกาสที่จะมาอยู่รวมลูก รวมพ่อรวมแม่ไม่มีโอกาสที่จะกินข้าวรวมกันไม่มีโอกาสทำงานรวมกันไม่มีโอกาสที่จะนอนรวมกันเมียก็เหมือนกันมันเอาเวลาเราเป็นดอก พอเราตายซาดเราก็ไม่ให้ไหวใครเล่นนี่น่า
ไปมัสยิดไปมัสยิด
ไหวมัดเย็นนั่นเลยเมียรักนั่น
ว่าหลงเพื่อน
พ่อพนันดอก พันหงอะไรแต่ละก็มดไม่ไหว
โอ้ โอ้มัสยิดไม่ไหว
ได้ละง่ายเห็น ของตัวนั้นใช่ง่ายกูเห็นได้ละมันเศร้าใจเศร้าใจเลยมันก็ตัวนั้นที่เรามาเอาเลย อาจจะกลัวแรงกันหน่อยไม่ใช่เศร้า ยาบานีอาดามะอิมมายะติยันนะกุมรุสุลุมมินกุมยะกุซูนอะลัยกุมอายาตีวัลลอฮุ
ต้องว่าสะดวก
ไหวมัสยิด
ต้องมาแล้วว่ากลัวตายเลยว่า
เดี๋ยวกันเราวนตึงไปตัวนั้นหนวดดำว้าวเนาะ